เข้าสู่ในช่วงอุจจาช่วงที่2นะครับหลายที่หลายแห่งหลายจังหวัดเลยนะครับที่เปิ้นมีการจัดการจัดงานที่น่าสนใจให้เราได้ไปแอวพอนะครับและที่จังหวัดพะเยาก็เหมือนกันครับเปิ้นจะมีการจัดงานเทศกาลมหกรรมศิลปวัฒนธรรมภาคเหนือที่กวานพะเยานะครับรายละเอียดจะเป็นจะได้วันนี้เราจะอู้จากับสองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นทางด้านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับคุณวิมลปิงเมืองเหล็กนะครับและท่านหนึ่งเป็นท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยานะครับคุณนาฏนารีธนปัญโยอยู่กับเราในรายการที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการมองเมืองเหนือนะเจ้า
ครับ
ถึงมาในช่วงนี้นะเจ้าก็จะถือว่าอู้เรื่องศิลปวัฒนธรรมตึงภาคเหนือกันเลยนะเจ้าและแต่ว่าเราออกมาจากที่จังหวัดพะเยา
ครับ
เจ้ามีที่มาที่ไปยังไงเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานเรื่องนี้
ที่มาที่ไปนี่น่าสนใจเพราะว่า ตั้งสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม เป็นได้แบ่ง งานมหกรรมวัฒนธรรมเป็นภาคไปมีอยู่4ภาคนะภาคกลางภาคใต้ ภาคอีสานและภาคเหนือ
ครับ
ภาคเหนือเขาก็มี16จังหวัดตั้งแต่นครสวรรค์ ตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นมาจนถึงเชียงราย ทีนี้ปีนี้เนี่ย ตั้งสภาวัฒนธรรมภาคเหนือมีมติกันออกมาว่าน่าจะให้จังหวัดพะเยาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือ
ครับ
ทีนี้ประกอบครับได้มาปรึกษากับท่านผู้ว่าการจังหวัดพะเยา เพิ่นก็บอกว่าโอ้ดีแล้ววันที่28เนี่ย28เป็นวันมาฆะในเฮาจะมีการจัด เวียนเทียน รอบวัดติโลกอารามวัดกลางกว้าง
ครับ
วัดกลางกว้างครับ28แล้วก็วันที่4ที่5เนี่ย ของเดือนมีนาเป็นงานบวงสรวงพ่อขุนงำเมืองพอดีเพิ่นก็บอกว่าโอ้เอางาน3งานเนี่ยมาหลอมกันดีกว่า
ครับ
ครับเอางานมาฆบูชาวันที่28กุมภาพันธ์แล้วก็1 2 3งานมหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือเลยแล้วก็ วันที่4ที่5เป็นงานบวงสรวงพ่อขุนก็เลยหลอมงาน3งานเนี่ยเป็นงานที่เทศกาลมหกรรมศิลปวัฒนธรรมภาคเหนือตีกว้านพะเยา
ครับรูปแบบการจัดงานจะเป็นอย่างไรและมีกิจกรรมอย่างพ้องครับ
กิจกรรมนี่มีอยู่3ส่วนตามงานว่า
ครับ
ตามงานคือวันที่28เนี่ย จะให้คนพะเยาและนักท่องเที่ยวตลอดจนถึงประธานสภาวัฒนธรรม18จังหวัด16จังหวัดภาคเหนือ
ครับ
ตั้งแต่เจ้าใหญ่ดวงเรือนคุณนาทีคุณปิยาพรอย่างนี้นะครับ ได้ไปใส่บาตรตอนเจ้า ตักบาตรคล้ายๆตักบาตรข้าวนึ่งแหละครับเนี่ยนะ
เจ้า
ครับผม
มันจะ บ่จะตักบาตรข้าวสารละตักบาตรข้าวนึ่งแบบธรรมดาเนี่ยก็อาหารไปเงี้ยอย่างก็ใส่บาตรที่เจ้า108ตน
ครับ
นะครับที่หิมกว้านเลยตั้งแต่อนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองไปจนถึงถนนหิมกว้านนะ
เจ้า
ครับ
ไปถึงวัดติโลการามนะครับ
เจ้า
แล้วก็พอถึง9 โมงเนี่ยก็จะมีพิธีเปิดงานเทศกาลมหกรรมวัฒนธรรมภาคเหนือเนี่ยโดยการเปิดใจลานพระอนุสาวรีย์ของพ่อขุนงามเมืองท่านโดยการที่คือ นักแสดงของ ตังพะเยาเขาเนี่ย ได้มานำเสนอการ แสดงพื้นบ้านของพะเยาด้วยการ เป็นมหกรรมกลอง อาจจะเป็นกลองปูจากลองสะบัดชัย
ครับ
เจ้า
กลองซิงมองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
เจ้า
150 คนนะครับและที่สำคัญก็คือเขาจะมอบเกียรติบัตรให้กับ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอและตำบลของพะเยาทั้งหมดเลย
เจ้า
68 ท่านแล้วก็ปราชญ์ท้องถิ่นที่เป็นคนหู้คนลวกเนี่ยจังซอตามหมู่บ้านของหมู่จักสารหมู่แกะคกหินหมู่เนี่ยปลาส้มปลาฟักที่ปลาขมเนี่ยของพะเยาเนี่ยที่เก่งๆเนี่ยเขาจะมอบเกียรติบัตรเชิดชูคือกำลังใจ
เป็นศาลาเป็นปราชญ์ในหมู่บ้านนี่นะเจ้า
โอ้ครับถึงสลาถึง ปราชญ์ท้องถิ่นถึงทุกอย่างทุกสาขาเนี่ยเขาจะยกย่องเป็น
เจ้า
ในตอนนั้น แล้วก็หลังจากนั้นปั๊บเนี่ยเขาจะเชิญ ประธานสภา วัฒนธรรมพร้อมกับทีมงานของเพิ่นเนี่ยได้มาเสวนาเชิงแอล
ครับ
ชื่อว่ามาหู้จักเมืองพะเยากันเตอะ
อืมเจ้า
เพราะทุกคนมาบางทีเขาไปที่ไหนเนี่ยนะเขาบ่ใครหู้ประวัติบ้านเมืองกัน
เจ้า
ครับ
ก็เลยเอาไปที่หอวัฒนธรรมนิทัศน์ ไปวัดพระเจ้าตนหลวงนะแล้วก็เขาจะบรรยายต่อกันไปต่อกันไปจนถึงอ้อมไปที่บ้านที่เป็นยาครบเป็นศาล ผักตบชวา
เจ้า
แล้วก็ เนี่ยผักส้มผักที่เป็นได้หันว่าเป็นเนี่ยกันจะได้
ครับ ครับครับ
ครับแล้วก็พอไม่คืนของวันที่28เนี่ย เป็นก็จะไปเวียนเทียนกันรอบวัดติโลการามได้ข่าวว่า ชุมชนตรงนั้นจะจัดเรือประมาณ300 ลำ
อืม
300 ลำเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็แต่
เพื่อที่จะไปเวียนเทียน
ครับ
บนเรือเนี่ยนะเจ้า
บนเรือ
เขาจะอยู่บนเรือเวียน
อืม
เป็นครับ
เทียนรอบวัด
เป็นอู้กันว่ามีแห่งเดียวในโลกเลยละเถอะแต่เพราะความมีแห่งเดียวเนาะ
อ๋อ ครับกิจกรรมนักนะครับ
เจ้า
ครับ
จนถึงวันที่5 มีนาคมเลยเนาะ
จนถึงนะแต่ว่าที่1 2 3เนี่ย
ครับครับ
เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมของ16จังหวัดภาคเหนือเขาเนี่ย
แต่ละจังหวัด
ครับ
แต่ละจังหวัดครับใจ
ก็จะมาโชว์
อ๋อ
เชียงใหม่เชียงรายเมืองแปน่านแม่ฮ่องสอน
สอนแพร่น่าน
อืม
นครสวรรค์
ครับ
ที่
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์เพชรบูรณ์แบบนี้
สุโขทัย
16 จังหวัดนะครับแม่นหมดเลยเนาะถามทางด้านคุณนาฏนรีพ่องนะครับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยานี่มีส่วนร่วมกับการจัดงานอันนี้อย่างไรพ้องครับ
นะครับ แม่นหมดเลย
ทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาเนี่ยก็มีส่วน ในการทำเรื่องของประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็
ครับครับ
ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างครบวงจรเลยนะคะ เขามีการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มงานตั้งแต่แรกนะเจ้า เพราะว่า
ครับ
จุดที่สำคัญก็คือการ ที่เขาจะมีงาน วันที่28เนี่ยนะคะที่มีพายเรือกลางน้ำ
ครับ อืม
มีเวียนเทียนกลางน้ำที่ก็เป็นแห่งแรกของโลกนะเจ้า เป็นที่เดียวแห่งโลกของโลกของเราเลย
ครับ
เพราะเรือที่จะไปเวียนเทียนเนี่ยนักท่องเที่ยวจะลงไปในเรือนะเจ้า แล้วก็ เปิ้ลจะมีพิธีเวียนเทียนรอบวัดกลางน้ำนะคะ เฮาจะจัดปีละ3ปีนี้เฮาจัด3ครั้งนะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ
ครับ
ครั้งหน้าเนี่ยท่านผู้ว่าก็มีดำริว่าจะให้เฮาบันทึกกินเนสบุ๊กเลยนะเจ้า
ครับ โอ้มีเป้าหมายอยู่ตั้งหน้ารอแล้วนะครับกับกิจกรรมอื่นๆผมเชื่อว่าต้องมีหำนักช่วยกันเล่าเลยนะครับ
ครับก็มีกิจกรรมในวันที่4ที่ 5ก็คืองานบวงสรวงพ่อขุนคำเมืองเนาะ
ครับ
เจ้า
งานบวงสรวงพ่อขุนคำเมืองเนี่ยนอกจากเครื่องสักการะของตั้งจังหวัดและก็เก้าอำเภอของพะเยาเนี่ยสิ่งที่ เพิ่งจะปรากฏมาใน3 ปีหลัง ก็คือมี ผีมดผีเม็ง
อ๋อครับครับ
โอ้ลูกเชียงใหม่ลำปางเชียงรายเป็นไปชุมนุมเป็นไปฟ้อนไปรำถวายนี่กับ เจ้าพญางำเมืองนั่นนะประมาณปีแรกเนี่ยประมาณเกือบ
เจ้า
ครับ
200เกือบ200นะครับ
อืม
อันนี้คือกิจกรรมในวันที่ 4
กิจกรรม วันที่4ถึง 5 สมัครจะลงวันที่5 ครับ
ที่ 4 อ๋อเจ้า
วันที่4ก็คือวันดาของ งานบวงสรวงเพราะนั้นศาสตร์กิจกรรมเนี่ย
เจ้า
โดยรวมแล้วเหมือนเป็นกิจกรรมที่ เนื้อหาเป็นเชิงวัฒนธรรมหมดเลย
ครับ
นะครับแล้วก็สอนเมื่อ วันเวลาใกล้กันนะครับนี่เป็นการบูรณาการงานวัฒนธรรมครับเป็นหนึ่ง
เจ้า
ครับ
ที่ไผ่ไปแอวพะเยาช่วงนี้อยู่ยาวไปเลย
อยู่ยาวอยู่ยาว
เพราะว่ากิจกรรมแต่ละวันนี่เหมือนกันอยู่แล้วนะเจ้า
ครับ ครับครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่วันมาฆบูชา
ครับ
นะเจ้าเรื่องของทำบุญเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของทุกจังหวัดในภาคเหนือ
ครับการแสดงธรรม ครับ
รวมไปถึงสุดท้ายก็คือพิธีบวงสรวง
ครับ
ครับ
พ่อขุนงำเมืองนะเจ้า
สินค้าครัวก้าครัวขายกันที่จะมีจัดหน้าจัดหลายเนาะ
เจ้า
มีอย่างที่น่าสนใจพ้องกับครับ
โอ้มีจัดหลายอย่างเลยค่ะหมู่อัน ครัวบ้านเฮาเนี่ยนะคะมีจัดหลายอย่างแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ พี่น้องชาวบ้านบ้านเฮาหรือแม้จะนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศก็แล้วแต่นะเจ้า
ครับ
มาแอ่วพะเยาพ่อง
อืม
พะเยาเป็นเมืองน้อยๆแต่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวสูงนะคะเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่อยากให้ทุกคนไปเห็นพะเยา
ครับ
ส่วนในเรื่องของการเตรียมการต้อนรับเราเป็นคนเมืองอยู่แล้วนะคะ
ครับ
การต้อนรับ รับรองว่าจะประทับใจนักท่องเที่ยวแล้วก็ ที่พักนะคะบางคนอาจจะว่าพะเยามีที่พักแต่ตอนนี้นี่มีค่ะมีหลายๆที่ที่
ครับ
สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้หลายเลยค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนกันไปเลยนะครับ28กุมภาพันธ์นี้ไปจนถึงวันที่5มีนาคม
เจ้า
2553 จัดขึ้นที่กว้านพะเยาถ้าเกิดจะไปแอ่วก็ทั่วจังหวัดพะเยาได้หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวที่สวทชต่อก็จะ จ้ะ ลงละ
กับงานเทศกาลมหกรรมศิลปวัฒนธรรมภาคเหนือที่กวานพะเยานะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณถึงสองท่านนะครับ ที่ได้มาอู้มาจากัน ถึงแม้ว่าจะมีเวลาน้อยแต่ว่าก็คงจะสามารถเชิญชวนให้กับผู้ที่สนใจไปแอ่วที่จังหวัดพะเยาได้จักนักนะครับยินดีจักนักนะครับ
ยินดีเจ้า
ขอบคุณครับ
เราจะปิดท้ายกันด้วยภาษิตล้านนาในวันนี้นะเจ้าที่บอกว่ากำขอแปงกว่ากำซื้อเจ้า
ครับ ครับ ความหมายนะครับเป็นบอกว่าการให้ความเมตตาการช่วยเหลือเนี่ยนะครับ มีคุณค่านักกว่าการที่จะไปซื้อมาได้นะครับ เป็นการเปรียบว่ามิตรไมตรีเนี่ยครับย่อมมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองเนาะ อันนี้ก็เป็นภาษิตล้านนาที่มาอู้จากันช่วงท้ายรายการนะครับ วันนี้ช่วงของมองเมืองเหนือเวลาเสี่ยงเห็นแล้วนะครับ วันพุธ8 โมงเช้าหลังเคารพธงชาติมาพอกันใหม่นะครับ ผมสุรชัยเงินคำคงครับ
เจ้าข้าเจ้าปานิสาชัยพรหมและก็ผู้ร่วมรายการตึงสองท่านและก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ